กินอย่างไทย อาหารไทยภาคเหนือ กินขันโตก วัฒนธรรมการกินของชาวเหนือนั้น นิยมกินข้าวนึ่ง หรือข้าวเหนียว เป็นอาหารหลักวันละสามมื้อ แต่ละมื้อมีชื่อเรียกดังนี้ อาหารมื้อเช้าเรียกว่า ข้าวงาย หรือข้าวงาย อาหารมื้อกลางวันเรียกว่า ข้าวตอน หรือข้าวตอน อาหารมื้อเย็นเรียกว่า ข้าวแลง หรือข้าวแลง วิธีการนึ่งข้าวเหนียวนั้น ต้องแช่ข้าวค้างคืนไว้ก่อน แล้วจึงนำไปนึ่ง เมื่อนึ่งข้าวจนสุกแล้ว จึงยกเทลงในถาดไม้ เกลี่ยข้าวให้ทั่ว ให้ข้าวเย็นลง จึงจะนำไปใส่ในกล่องข้าว หรือแอบข้าว การกินข้าวนึ่งจะบีบข้าวพอดีคำ ปั้นเป็นก้อน เพื่อไม่ให้ข้าวแตกออกจากกันเวลาจิ้มน้ำแกง บางครั้งอาจใช้หัวแม่มือกดก้อนข้าวให้เป็นหลุม เพื่อให้หยิบอาหารได้มากขึ้น การกินข้าวของชาวเหนือนิยมนั่งล้อมวง วางกับข้าวไว้บน สโตก หรือขันโตก ซึ่งเป็นภาชนะที่ทำด้วยไม้หรือหวาย และมีกล่องข้าว หรือแอบข้าว ใส่ข้าวนึ่งวางอยู่ข้างตัว เรียกว่า กินขันโตก การกินขันโตกนี้แบ่งได้สองแบบ คือ การกินในชีวิตประจำวัน และการกินในงานพิธีหรืองานเลี้ยง นอกจากการกินขันโตกแบบการกินสำรับแล้ว ชาวเหนือยังมีอาหารจานเดียวอีกด้วย เช่น ขนมจีนน้ำเงี้ยว คือขนมจีนหรือขนมเส้น ราดด้วยน้ำแกงชนิดหนึ่ง เรียกว่า น้ำเงี้ยว กินแนมด้วยแคบหมูและผักหลายชนิด ทั้งผักสดและผักดอง ข้าวกั้นจิ้น หรือข้าวเงี้ยว ปรุงจากข้าวสวยคลุกด้วยเนื้อหมูสับ เลือดหมูสด และเครื่องเทศ ห่อด้วยใบตอง แล้วนำไปนึ่ง เวลากิน โรยด้วยกระเทียมเจียว แหนมด้วยผักชี ต้นหอม และพริกขี้หนูแห้งทอด นอกจากนี้ยังมีข้าวซอยคือบะหมี่เส้นแบนลวก ราดด้วยแกงกะทิ ปรุงด้วยเนื้อไก่หรือเนื้อวัว โรยบะหมี่ทอด หอมแดงซอย และผักกาดดอง หากชอบรสเผ็ด อาจปรุงด้วยพริกแห้งตำผัดน้ำมัน